ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศลเพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในคำว่าสวากขาโตในนัยยะของพร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ จากวิสุทธิมรรคร่วมกันนะคะโดยอยู่ที่หัวข้อในเรื่องของโดยเป็นวิสัยแห่งอัตถปฏิสัมภิทาและปฏิภาณปฏิสัมภิทานี้คือถึงพร้อมด้วยอรรถะส่วนคำว่าถึงพร้อมด้วยพยัญชนะนั้นเป็นวิสัยแห่งธรรมปฏิสัมภิทาและนิรุตติปฏิสัมภิทา ที่ศึกษาไปในเรื่องของอัตถปฏิสัมภิทานั้น หมายถึงผลที่เกิดจากเหตุซึ่งมีอยู่ห้าประการอันได้แก่พระนิพพานเนื้อความแห่งภาสิทธิวิบากและกิริยาผู้ที่ไม่ค่อยได้ศึกษาพระอภิธรรมอาจจะเข้าใจยากแต่ก็ขอให้รู้ว่านี้เป็นบุญของเราที่ได้ร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมอันประเสริฐโดยนัยยะแห่งปัญญาของผู้ที่มีความแตกฉานในผลหรือที่เรียกว่าอัตถะ ค่ะส่วนธรรมปฏิสัมภิทานั้นเป็นเรื่องของปัจจัยหรือตัวเหตุที่เป็นตัวจัดแจงให้เกิดผล ประกอบด้วยอริยมรรคตัวภาสิทธิกุศลและอกุศลซึ่งเป็นตัวเหตุส่วนการจำแนกในนัยยะของพระอภิธรรมนั้นได้กล่าวไว้ว่าความรู้ในทุกข์เป็นอัตถปฏิสัมภิทาเพราะเป็นผลอันเกิดจากเหตุคือสมุทยะอริยสัจซึ่งเป็นธรรมปฏิสัมภิทาความรู้ในทุกขานิโรธะเป็นอัตถปฏิสัมภิทาความรู้ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเป็นธรรมปฏิสัมภิทานั้นก็คือเป็นตัวเหตุที่จะน้อมให้พระนิพพานปรากฏเกิดขึ้น ความรู้ในเหตุจึงเป็นธรรมปฏิสัมภิทาความรู้ในผลที่เกิดขึ้นจากเหตุนั้นจึงเป็นอัตถปฏิสัมภิทาผู้ที่ศึกษาในพระอภิธรรมมานั้นจึงสามารถแยกแยะได้โดยง่ายเช่นกุศล อกุศลเป็นธรรมปฏิสัมภิทาส่วนวิบากและกิริยาที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอัตถปฏิสัมภิทา เราลองมาร่วมกันศึกษาต่ออีกนิดนะคะว่าความรู้ในชรามรณะเป็นอะไรคะ เป็นอัตถปฏิสัมภิทา ความรู้ในชรามรณะสมุทัยคือตัวเหตุก็ต้องเป็นอะไรคะธรรมะปฏิสัมภิทาใช่ไหมคะ และอื่นๆอีกมากมายเช่นโลภะมูลจิตเป็นอะไรคะเป็นธรรมะปฏิสัมภิทาเหตุ นั้นเป็นธรรมะส่วนผลที่เกิดขึ้นคืออเหตุกะวิบากทั้งหลายนั้นก็เป็นอัตถปฏิสัมภิทาความรู้ในสังขารนิโรธะเป็น อัตถปฏิสัมภิทาความรู้ในสังขารนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นธรรมะปฏิสัมภิทาภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ซึ่งธรรมะอันเป็นสุตตะเคยยะโดยนัยยะมีองค์เก้านะคะรวมทั้งเวทัลละความรู้ธรรมนี้เรียกว่าธรรมะปฏิสัมภิทาส่วนภิกษุนั้นย่อมรู้เนื้อความแห่งภาษิตนั้นๆแหละ ว่านี้เป็นความแห่งภาษิตนี้นี้เป็นความแห่งภาษิตนี้ความรู้เนื้อความแห่งภาษิตเรียกว่าอัตถปฏิสัมภิทา ธรรมะทั้งหลายที่เป็นกุศลเป็นไฉนสมัยใดจิตที่เป็นกามาวจรกุศลเกิดขึ้นธรรมะเหล่านี้เป็นกุศลความรู้ในธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะปฏิสัมภิทา ความรู้ในวิบากแห่งธรรมะเหล่านั้นเป็นอัตถปฏิสัมภิทาดังนี้เป็นต้นนะคะส่วนในเรื่องของนิรุตติปฏิสัมภิทานั้น คือถ้อยคำที่กล่าวตายตัวไม่วิปริตคลาดเคลื่อนอันใดทั้งในอัตถะและธรรมานั้นความรู้ในการกล่าวถ้อยคำอันนั้นคือการพูดในการเปล่งขึ้นซึ่งถ้อยคำอันนั้นได้แก่ความรู้อันถึงความแตกฉานในมูลภาษาของสรรพสัตว์ทั้งหลายคือภาษามคธอันเป็นสภาวะนิรุตติคือภาษาที่แท้จริงซึ่งได้ชื่อว่าธรรมนิรุตติคือภาษาที่ดีนั้นโดยในว่า เมื่อได้ยินถ้อยคำที่พูดที่กล่าวที่เปล่งขึ้นนั้นก็รู้ว่านี้เป็นสภาวะนิรุตตินี้ไม่ใช่สภาวะนิรุตติความเชี่ยวชาญหรือปัญญาในด้านภาษานี้จึงได้ชื่อว่าเป็นนิรุตติปฏิสัมภิทา จริงอยู่พูดถึงนิรุตติปฏิสัมภิทาเมื่อได้ยินคำว่าผัสโสเวทนาดังนี้เป็นต้นก็ย่อมรู้ว่านี้เป็นสภาวะนิรุตติแต่เมื่อได้ยินคำว่าผัสสาเวทโนดังนี้เป็นต้นก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่สภาวะของนิรุตติก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญแตกฉานในเรื่องของภาษาโดยเฉพาะที่เป็นไปในเรื่องของอริยสัจทั้งหลายนั่นเองนะคะ ท่านทั้งหลายหากฟังนี้เป็นครั้งแรกก็ไม่ต้องท้อใจนะคะก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญและได้สั่งสมบุญไว้ดีแล้วจึงได้มีโอกาสได้ฟังธรรมะระดับสูงซึ่งเป็นการกล่าวถึงการตรัสรู้โดยแสดงโดยนัยยะทั้งอรรถธรรมะและก็ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาท่านจะใช้คำว่านิรุตติปฏิสัมภิทาก็ขอให้เลื่อมใสในความดีงามของกุศลแห่งตนเหมือนดังที่น้องสาธิตได้กล่าวว่าหากไม่ฟังไม่ศึกษาแล้วแล้วจะเอาเวลาไปทำอะไรในเมื่อชีวิตนั้นก็ต้องมีการศึกษา จึงจะปฏิบัติได้ แค่การศึกษาทางโลกที่จะแสวงหาเงินเพื่อหาอาหารในแต่ละมื้อแต่ละคราวนั้นยังใช้เวลาเป็นสิบสิบปีแต่นี้เป็นการแสวงหาทางที่จะพ้นจากทุกข์เพื่อเข้าถึงความสุขเราจะท้อใจไปทำไม น้องสาธิตจึงบอกว่าก็นี้คืออาหารแห่งชีวิตที่ต้องกินมื้อแล้วมื้อเล่าจนกว่าจะถึงมรรคผลนิพพานค่ะส่วนข้อสุดท้ายคือปฏิภาณปฏิสัมภิทาอัตถะว่าความรู้อันมีความรู้เป็นอารมณ์แห่งบุคคลผู้พิจารณาโดยทำความรู้ในความรู้ทั้งปวงให้เป็นอารมณ์ความรู้อย่างกว้างขวางด้วยอำนาจอารมณ์และกิจของตนเป็นต้นในความรู้ทั้งหลายตามที่กล่าวมานั้นเป็นปฏิภาณปฏิสัมภิทาก็คือปัญญาแตกฉานนั่นเองมีความว่องไวมีสติปัญญาดีมากไม่ว่าจะเป็นไปในอารมณ์ของขันธ์ธาตุอายตนะหรือทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจเหล่านี้เป็นต้นทั้งสี่ข้อของปฏิสัมภิทานั้นการจะตรัสรู้อย่างต่ำสุดต้องมีธรรมะปฏิสัมภิทากับอัตถปฏิสัมภิทาส่วนนิรุตติและปฏิภาณนั้นเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะซึ่งจะมีในยุคอดีตโดยเฉพาะในสมัยพุทธกาลตอนนี้เราก็มาพร้อมทำความเข้าใจต่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าพร้อมทั้งอัตถะโดยในเป็นวิสัยแห่งอัตถปฏิสัมภิทาก็คือเป็นผู้มีญาณปัญญาในเรื่องของผล หรือพระนิพพานในเรื่องของวิบากกิริยาเป็นต้น และปฏิภาณปฏิสัมภิทานั้นก็คือเป็นผู้มีเชาวปัญญาว่องไว ส่วนพร้อมทั้งพยัญชนะก็โดยวิสัยแห่งธรรมปฏิสัมภิทา อันเป็นญาณปัญญาในเหตุทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเหตุที่เป็นกุศล อกุศล และอริยมรรคเหล่านี้ถือว่าเป็นวิสัยแห่งเหตุ และนิรุตติปฏิสัมภิทาก็จำได้แล้วนะคะว่าก็คือเชี่ยวชาญในภาษาหลากหลายในการแสดงนัยยะต่างๆในเรื่องของอริยสัจสี่เป็นต้น ชื่อว่าพร้อมทั้งอรรถะ เพราะว่าทำให้คนชั้นปัญญาชนเลื่อมใส คือผู้มีปัญญาดีมีความเลื่อมใสนี้ในเรื่องของอรรถะ โดยเป็นสิ่งอันบัณฑิตพึงรู้แจ้งได้นะคะ ก็สองนัยยะอีกเช่นกัน คือผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลายรู้ได้ ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะ เพราะว่าทำให้ชั้นโลกโลกเลื่อมใส โดยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อ ก็คือพื้นฐานของโลกทั่วไป ที่เป็นความเลื่อมใสของชาวโลกนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า ชื่อว่าพร้อมทั้งอรรถะ โดยมีอธิบายอันลึกซึ้ง ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะ โดยมีบทตื้น อธิบายคำว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ชื่อว่าบริบูรณ์สิ้นเชิง โดยเป็นธรรมะมีความบริบูรณ์อย่างสิ้นเชิง เพราะไม่มีสิ่งที่จะพึงนำเข้าไปเพิ่มเติม คือไม่มีอะไรเหลือที่จะเพิ่มเข้าไปอีกแล้ว ชื่อว่าบริสุทธิ์ โดยเป็นธรรมะที่ปราศจากโทษ เพราะไม่มีสิ่งที่จะพึงนำออก เอาง่ายๆ อริยมรรคมีองค์แปดนั้น มีแค่แปดเท่านั้นจะเพิ่มมาเป็นเก้าไม่ได้ อริยมรรคมีองค์แปดนั้น เป็นธรรมะที่ปราศจากโทษใช่ไหมคะ ไม่มีสิ่งที่จะพึงนำออกไปอีกเลย นี้จึงหมายถึงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง อรรถาธิบายอีกนัยยะหนึ่งของคำว่าบริสุทธิ์บริบูรณ์นะคะ อีกประการหนึ่ง พรหมจรรย์ชื่อว่าพร้อมทั้งอรรถะ เพราะให้คนฉลาดในอธิคม คือนิพพานด้วยการปฏิบัติ ชื่อว่าพร้อมทั้งพยัญชนะ เพราะให้ฉลาดในอาคม คือปริยัติด้วยการเล่าเรียน ชื่อว่าบริบูรณ์สิ้นเชิง เพราะประกอบด้วยธรรมขันธ์ห้า อันประกอบด้วยศีลขันธ์หนึ่ง สมาธิขันธ์หนึ่ง ปัญญาขันธ์หนึ่ง วิมุตติขันธ์หนึ่ง วิมุตติญาณทัศนขันธ์หนึ่ง สิ่งเหล่านี้ที่เป็นขันธ์ เพราะประกอบด้วยจำนวนมาก ศีลก็มีหลากหลาย สมถะก็มีถึงสี่สิบกอง เหล่านี้เป็นต้น ชื่อว่าบริสุทธิ์ เพราะไม่มีอุปกิเลส เพราะเป็นไปเพื่อสลัดออก และเพราะไม่มุ่งโลกามิตร อามิตรคือเหยื่อทั้งหลาย ก็คือลาภยศสรรเสริญสุขนั่นเองค่ะ ปริยัติธรรม ชื่อว่าเป็นธรรมะอันพระผู้มีพระภาคตรัสดีแล้ว เพราะประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริบูรณ์สิ้นเชิง ดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ ปริยัติธรรมเป็นสวากขาตธรรมอีกนัยยะหนึ่ง คือ ปริยัติธรรมชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ด้วยดีแล้ว เพราะไม่มีข้อความอันวิปลาสคลาดเคลื่อน เพราะฉะนั้นปริยัติธรรมนั้นจึงชื่อว่าอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว เป็นความจริงเช่นนั้น ข้อความของธรรมะของอัญญาเดียรถีทั้งหลาย ยังถึงความวิปลาสคลาดเคลื่อนอยู่ เพราะว่าธรรมะทั้งหลายที่เขากล่าวว่าเป็นอันตรายก็ไม่เป็นอันตรายจริง ธรรมะทั้งหลายที่เขากล่าวว่าเป็นเครื่องนำออกก็ไม่เป็นเครื่องนำออกจริง ด้วยเหตุนั้นอัญญาเดียรถีเหล่านั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้มีธรรมอันกล่าวไว้ไม่ดีโดยแท้ ข้อความของธรรมะของพระผู้มีพระภาคมิได้ถึงความวิปลาสคลาดเคลื่อนเหมือนอย่างนั้น เพราะว่าธรรมะทั้งหลายที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่าธรรมเหล่านี้เป็นอันตรายิกธรรม คือธรรมะอันนำมาซึ่งความเป็นอันตราย ธรรมะเหล่านี้เป็นเครื่องนำออก เช่นนี้แล้วก็มิได้เกินเลยจากความเป็นอย่างนั้นไปได้ ปริยัติธรรมประการแรกเป็นสวากขาตธรรม ดังพรรณนาด้วยประการฉนี้ สรุปได้ว่าปริยัติธรรมเป็นสวากขาตธรรมนะคะ เป็นธรรมะที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว โลกุตตรธรรมเป็นสวากขาตธรรม ก็แหละโลกุตตรธรรมชื่อว่าเป็นธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เพราะพระองค์ตรัสข้อปฏิบัติอันสมควรแก่นิพพาน และตรัสนิพพานอันสมควรแก่ข้อปฏิบัติ สมดังที่ท้าวสักกะเทวราชกล่าวไว้ว่า ก็แหละข้อปฏิบัติอันส่งให้ถึงนิพพานอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นได้ทรงบัญญัติไว้ดีแล้วแก่หมู่พระสาวกทั้งหลายนิพพานกับข้อปฏิบัติย่อมเข้ากันได้น้ำในแม่น้ำคงคาย่อมเข้ากันได้ย่อมเสมอเหมือนกับน้ำในแม่น้ำยมุนาแม้ฉันใดข้อปฏิบัติอันส่งให้ถึงนิพพานอันพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงบัญญัติไว้ดีแล้วแก่หมู่พระสาวกทั้งหลายนิพพานกับข้อปฏิบัติย่อมเข้ากันได้เหมือนอย่างนั้นนั้นเทียวก็เมื่อไหร่บุคคลใดปฏิบัติในวิสุทธิเจ็ดก็คือเป็นการเข้าถึงอริยมรรคมีองค์แปดและเมื่อบริบูรณ์ด้วยอริยมรรคมีองค์แปดโดยมีพระนิพพานนั้นแหละค่ะเป็นอารมณ์อันหนึ่งอริยมรรคอันเป็นข้อปฏิบัติสายกลางไม่ไปใกล้ขอบทางทั้งสองนั้นแล ชื่อว่าเป็นธรรมะอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเพราะพระองค์ตรัสว่าเป็นข้อปฏิบัติสายกลางสามัญญผลทั้งหลายซึ่งมีกิเลสสงบแล้วนั้นแล ชื่อว่าเป็นธรรมะอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเพราะพระองค์ตรัสว่าเป็นธรรมะมีกิเลสสงบแล้วนิพพานอันมีภาวะเที่ยงไม่ตายเป็นที่ต้านและเป็นที่หลบลี้หนีทุกข์เป็นต้นนั้นแล ชื่อว่าเป็นธรรมะอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วเพราะพระองค์ได้ตรัสไว้โดยความมีสภาวะอันเที่ยงแท้เป็นต้น แม้โลกุตตรธรรมก็ชื่อว่าเป็นสวากขาตธรรมดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ สรุปได้ว่าสวากขาตธรรมนั้นก็ตั้งแต่ปริยัติสัจธรรมและโลกุตตรธรรมอันประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นข้อปฏิบัติสายกลางอันเป็นทางให้ถึงมรรคผลและนิพพานซึ่งเป็นที่หลบลี้หนีทุกข์ได้อย่างแท้จริงพระบรมศาสดานั้นไม่สามารถเคารพบุคคลใดในโลกทั้งปวงได้แต่พระองค์นั้นจะต้องมีสิ่งที่ต้องเคารพเมื่อพระองค์พิจารณาว่า พระพุทธเจ้าในอดีตนั้นท่านเคารพอะไร พระองค์ก็พบว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เคารพโลกุตตรธรรมเก้า เพราะฉะนั้นเรามีบุญมากนะคะ ที่เราได้มีโอกาสเคารพในธรรมะอันประเสริฐ ที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ไม่ว่าในอดีต ในอนาคต หรือในปัจจุบันเคารพ ก็คือโลกุตตรธรรมเก้า และมีบุญเพิ่มขึ้นไปอีก ที่ได้เคารพพระปริยัติสัทธรรม ซึ่งเป็นที่มาของแผนที่อันประเสริฐที่เดินแล้วจะไม่มีวันตกลงไปในที่ต่ำได้เลย มีแต่เมื่อศึกษาก็ยิ่งเพิ่มความสว่างไสวแห่งปัญญารัตนะ อันเป็นเหตุให้เข้าถึงทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปด โดยย่อก็คือสิกขาสาม ซึ่งเป็นเป้าหมายในการศึกษาและปฏิบัติของเราทุกคนค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม อันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแก่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ